ไทซ่า อันนี้อร่อย มา
ดีแต่มันแน่นอยู่นะ
นี่ ใช่ มันตกไปที่เดิมอะนุช เฮ้ยมาละเฮ้ยได้แล้วต้องมาเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะคะวันอันนี้เราหยอดไปอีกหนึ่งเหรียญคือเราจะได้เลยนะคะ
เนี่ยได้ละ
ไม่ไม่ไม่อีกอันนะ ได้ ดีมาก เอาไป ได้มาทั้งหมด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไทซ่าค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพากันมาคีบตุ๊กตานะคะ วันนี้เรามาคีบตุ๊กตานะคะ ไทซ่า ตะกร้าใส่ให้เราแบบนี้นะคะ กิ๊กกระปกตะกร้าไปแล้ว นี่จะเต็มตะกร้าเหรอ <laughs> ไป วันนี้เราจะใช้งบห้าร้อยบาทค่ะ ไปเลยแลกเลย ไปเอาชีโฟสมา เอาให้ได้กลับมานะ เฮ้ยกิ๊กไม่ได้เลย เอาไหลจากข้างบนดีกว่าไหมอ่ะ เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ ได้ไหม ว้ายมาดิ ไปดิ อันบนนู้นเลยไหม
มีแน่นเลย ไม่ว่าได้
ได้สองอันมาเลย ได้ขนมมาสองอัน อันนี้อร่อย มาไปใส่เข้าไป อันนี้กิ๊กดูจากคลิปจากคนอื่นมาแล้วเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมาก อร่อยมากคืออะไร เอาอันนี้ไหมอันนี้เออ ใกล้ๆไหมเอาไหม
ไม่โดนเลยนะ
เอาเหรองั้นก็เอาอันอื่นดิ ว้ายได้เหรอว้ายเวียง
ยังจับจังหวะมันไม่ได้เลย
ได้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  มาเลยได้เลย มันล็อกแล้ว เพราะว่าถึงรอบ ถึงรอบ
เออใช่ใช่ใช่
นี
แต่มันแน่นอยู่นะ
่ ใช่ อ้าได้แน่นอนจริงได้แน่นอน
ไม่ได้อะ
กล่องข้าวเหรอ ที่นี่มีของคีบเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงเขาคีบจากบนนั้นเหรอ
ใช่ แล้วก็ให้อีกแค่เนี้ยเก่งเหมือนกันนะคนที่ได้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ เอ้ย แล้วมันจะได้ไหมอะกิ๊ก กิ๊กเอามันตกมาเร็ว เอ้ย กิ๊ก ว้าย มันตกไปที่เดิมอะนุช เอายังไงอะ
เนี่ยกูว่าเนี้ยมีรู้ว่าอะไรเงี้ย
เร็วมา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 เย้
ไม่ได้
เข้าไปอีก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 ข้างในขยขย่มตู้ไหม
เข้าไปข้างในเลยแล้วกัน
หลายเหรียญแล้วนะเนี่ย อ้าได้แล้วมาแล้ว
เข้าไปข้างในดีกว่านะเมื่อกี้
อืม พักนานขย่มด้วยเขย่าขย่มด้วยมา
ขย่มเขย่า
ได้แล้ว ทำไมถึงเอามาม่าล่ะ เอ้ย เฮ้ยได้อยู่เปล่า เอาข้างในเหมือนเดิมนะ ไม่เอาก็ได้กิ๊ก เฮ้ยกิ๊ก ปึ๊บปึ๊บไงอะมาเหอะมาเหอะ
นี่ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยมาละเฮ้ยได้แล้วอ่ะกิ๊กดีใจอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ดีนะเอ้ยกิ๊กดีเลย นะคะห้าร้อยมันไม่มีอยู่จริงใช่ป่ะกิ๊กกิ๊กต้องมาเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้เราจะใช้งบแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ว่าเราจะได้เยอะแค่ไหน ตู้ที่นี่มันเหมือนมันคีบเร็วอ่ะกิ๊กปุ๊บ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 
ใช่ เข้าใจเลยว่าทำ
คือได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มาค่ะอีกพันนึงค่ะเพื่อนๆ แลกมาแล้วนะคะพันหนึ่งไปเร็วกิ๊กจัดต่อ เฮ้ยอันนี้สวยกิ๊กเมื่อกี้เราได้มายังไงอ่ะ เฮ้ยอันนี้ดีไหมดีไปหมดเลยกูอะหักเลยอ่ะ อันนี้ไม่ดีละ
ดีอยู่
ดีอยู่เนาะดีอยู่เนาะ ได้เถอะได้เถอะได้เถอะเอ้ยเอาไง อ่าหลายบาทละ เฮ้ยอันนี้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 อาจจะได้
อุ้ยคุกมันบีบ
อ่ะอ่ะอ่ะกิ๊กกิ๊กกิ๊กอันนี้ได้แน่นอนกิ๊ก กิ๊กว่าได้ปะ เอากิ๊กขยับมันอ่ะ อ่าได้แล้วกระดาษเช็ดชู่ชินจัง น่ารักเนาะ
มันคือกระดาษชู่หรอหรือว่าคืออะไร
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะกระดาษชู่ปะ
เปียก
เก็บความเย็นเหรอเอ้ยเอาไอ้นี่เอาคุโรมิ
กลัว
คุโรมิคุโรมิคุโรมิมาเลย My Melody ก็ได้เอา My Melody My Melody มาเลย My Melody มาอ่าได้ My Melody มาแล้ว ถุงเก็บความเย็น นี่ เชชูชินจังค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย อู้เหวี่ยงไปนู่นเลย นู่นเอานู่นเอานู่นดิ ฝั่งนู้น
แต่ใกล้ได้แล้วนะกุ๊ก
ไม่ได้เลย
ก็มันมีคนเล่นไว้
อ๋อเหรอ ก็เล่นดิ เล่นดิ ถ้าใกล้ได้ เอ้ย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 โอ้ยบางทีเพื่อนๆดูนะคะ บางทีมันจะมีตะกอตู้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติอันนี้เราหยอดไปอีกหนึ่งเหรียญคือเราจะได้เลยนะคะ
เนี่ยได้ละ เนี่ยได้ละ
นี่ค่ะ ครบสิบสองเหรียญ อันนี้ยังไงก็ได้ค่ะ อันนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องหยอดเพิ่มแล้วค่ะ ใช่ปะกิ๊ก
ใช่ไม่ต้องหยอด
จนกว่าจะได้เลย เดี๋ยวไปเอาจาก ข้างในให้ดู ยังไงก็ล็อกเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้มาแล้ว นี่ค่ะ กระดาษเจชูชินจังค่ะ ได้ไหม ได้มาเลย นี่นะคะ เพื่อนๆดูอีกทีนึงกิ๊กบอกเพื่อนหน่อย เนี่ย เนี่ย อันนี้มันจะสิบสองนะคะ ถ้ายอดจำนวนเงินสะสมให้ถึงประมาณถ้ามีคนเล่นไว้สิบอย่างเงี้ยเราก็หยอดไปอีกสองเหรียญเลยค่ะ ยังไงเราก็คีบได้แน่นอน
ใช่
แต่มันไม่กินสตรอเบอรี่อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ได้ไง อ๋อมันมีกดจังหวะสองไม่ได้
ฮะ
มันกดจังหวะสองไม่ได้
ไม่ได้ กดไม่ต้องกดใช่ไหม หรือว่าอะไร
กูกดแต่มันกดไม่ได้เนี่ย ได้แล้ว
อันนี้คืออันได้เหรอ
เออแต่ว่ากูไปนู่นดีกว่ามันพลาดกันได้เผื่อให้คนอื่นเขาเล่นกัน
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่อีกอันน่ะ
อันนี้น่าลองไหมล่ะ
มานี่แล้วกิ๊กไม่สั่นเลย
อันนี้น่าลองไหมล่ะ
นี่ เอ้ย อะไร
มันเอียงใจได้เลยอ่ะ
มันเอียงขนาดนั้นเลยนะกุ๊ก
มันมันเอียง ขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นก็เข้าไปเยอะๆกว่าเดิมหน่อย
เอียงขนาดนั้นเลยเหรอเกินอ่ะ
ไม่โดน ไม่โดน
อุ้ยแมว
ไม่โดน อันนี้ถุงละยี่สิบสี่บาท ขายในเซเว่น เอ้ย ได้อีกอันป่ะกิ๊ก
ได้อยู่นะ
เย้ ถุงละยี่สิบสี่บาทในเซเว่น
เหรอผมว่าได้เลยใช่ไหม
ได้เร็ว ดีมาก สองอัน ชูหน่อย ได้ได้เลยเหรอ เจ๋งอ่ะ ไป ไอ้กิ๊กจะ ว่าไป เฮ้ย มาเร็วมาเร็วมาเลย ว้าวมันเหวี่ยงขึ้นไปไอติดขนมสายหวานเหรอ มานะ ไม่เอาก็ได้ปะ
ผมไม่ได้ละ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ได้สักอัน ดีมาก
มันชอบทำให้เรารู้สึกว่ามันมีสิทธิ์อ่ะ
ทำมันถล่มได้เลย
อ้าย
ถล่มลงมา
ไม่ได้ อ้าลงมาดิ ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ลงสักอย่าง
แต่ว่า
นี่ได้อันนี้มา ใช่ ไม่ชอบกินอันนี้อ่ะ
ให้ได้ก่อนปุ๊บ แล้วค่อยคิดต่อ
ไม่ไม่อยากได้อันนี้อ่ะ
ให้ได้ก่อนแล้วค่อยคิดต่อ ได้เต็มเลยนี่ ทำไมเอียงตามวะ
ไม่อยากได้อันนี้อ่ะ
มึงเลือกอีกแล้วมึงเลือกอันอีกแล้ววินาทีนะ
วินาทีนี้นะ วิ ดีมาก
เอาไปเก็บทำไม
ดีมากไอ้สัสเอาไปเก็บเข้าไป
เฮ้ย มึงเหวี่ยงได้ดีนะเว้ยกิ๊ก
เฮ้ยปุ๊ก
ทำไมกดเลยอ่ะ
ก็มันยังไม่หยอดไป
แล้วมือมึงไปกดเหรอ
เออ
กลับมาอันที่กูไม่ชอบ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าได้นะเว้ยกิ๊ก แน่มันไม่ได้แปลว่าได้สักหน่อย
เหรียญสุดท้ายแล้วเหรียญสุดท้ายแล้ว
เนี่ยเหรียญสุดท้ายก็เอาอันนี้ดิ เย้เหรียญสุดท้ายจริงเหรอ อ่ะหมดแล้วล่ะ
กูก็ว่าสามารถสามารถเอาแค่นี้ได้นอน
เหรียญสุดท้ายแล้วจ้า หมดแล้วจ้า ที่ของที่เราได้มาทั้งหมด ของที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ กิ๊กมาใส่ถุงนี่อันนี้กิ๊กใส่ถุงไปเลย ที่ได้มาทั้งหมดค่ะ แต่ด้วยงบเท่าไหร่นะกิ๊ก สองพันบาท นะสองพันบาท <laughs> คุ้มไหม แต่ก็สนุกดีค่ะ ไปกลับบ้านกันค่ะ คุ้มไหมคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเราก็สนุกค่ะ นี่นะคะ ไปค่ะ กลับบ้านแล้วสองถุงเลย เต็มมือปึ๊บอู้ถือมาเต็มเลย มาอีกคนนึง ถือมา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 อีกคนนึงไปเร็ว <laughs> หนักเกินหนักเกิน อันนี้ของที่เราได้มาทั้งหมดค่ะ กับการที่คีบตุ๊กตาดีค่ะ เยอะไหมคะ
ที่ตุ๊กตาอะไรไม่มีตุ๊กตาเลย
อ๋อ เราคีบขนมกลับบ้านเพราะเราคีบตุ๊กตาบ่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
ตามคลิปของหนูต่อไปได้นะคะ